ตอนนี้ถ้าเกิดว่าปกติเวลาเราอ่านข่าว ศิลปินต่างชาติเอเชียเนี่ยนะฮะหนึ่งคนที่เรียกว่าฮอตมากๆเช่นเดียวกันก็คือหวังอี้ป๋อนั่นเอง
ค่ะ อืมใช่
นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าล่าสุดนี่มีผลงานอะไรบ้างและความฮอตของเขาเนี่ยเป็นยังไงครับ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินหนุ่มชาวจีนที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆนะฮะสำหรับหวังอี้ป๋อจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารที่ก่อนหน้านี้นะครับเขายังเป็นที่รู้จักเป็นหนึ่งในบอยแบนด์เกาหลีจีนอย่างวงยูนิค ล่าสุดนะฮะเขาเองเพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายทำหนังเรื่อง Form Police Unit นะครับเป็น ซึ่งขณะที่แฟนๆเนี่ยนะฮะรอชมซีรีส์ Being a Hero ที่กำลัง on air อีกไม่นานนี้นะครับซึ่งนอกจากงานแสดงแล้วแฟนๆกำลังจะต้อนรับกัปตันหวังอี้ป๋อที่จะ comeback ในรายการแข่งเต้นเนี่ยนะ Street Dance of China Season 4 ที่มีกำหนด on air ช่วงเดือนสิงหาคม โอ้โห งานเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> ล่าสุดก็มีข่าวที่ทำให้แฟนๆ ของหวังอี้ป๋อได้ดีใจกันอีกครั้ง เพราะหวังอี้ป๋อได้ตอบตกลงที่จะสวมบทนำในซีรีส์เรื่อง The Longest River ซึ่งก็เป็นซีรีส์ย้อนยุคเนื้อเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในราชวงศ์ชิง โดยซีรีส์เรื่องนี้จะได้นักแสดงรุ่นใหญ่ชาวจีนมาร่วมประชันบทบาทกันอย่างคับคั่งด้วย ซึ่งก็จะใช้ทุนสร้างเป็นจำนวนมาก หวังอี้ป๋อก็เผยว่าเขาต้องการเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการแสดงให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น โดยเจ้าตัวบอกว่าอยากจะเล่นซีรีส์ที่มีงาน production ระดับสุดยอดมานานแล้ว ในส่วนของพล็อตซีรีส์เรื่อง The Longest River จะมีการเปิดเผยในภายหลังค่ะ ส่วนการถ่ายทำก็น่าจะเปิดกล้องในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แล้วก็ใช้ระยะเวลาถ่ายเนี่ยประมาณ 4 เดือนค่ะ รอดูเลยนะคะ
ครับ